แล้วก็มีกิจกรรมล่าสุดที่ทีมงานของเราลงพื้นที่ไปเก็บภาพมาแต่เดี๋ยวจะกลับมาคุยกับอาจารย์กับพี่แก้วต่อเพราะว่ากิจกรรมล่าสุดที่เพิ่งจัดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองค่ะเป็นกิจกรรมที่เขาบอกว่ามีที่แรกในประเทศไทยอาจารย์ก็คือแข่งขันหาหอยเสียบแห่งแรกในประเทศไทยที่หาดม่วงงามแล้วเขาเปิดให้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็คนในคนนอกนักท่องเที่ยวได้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะคะลองชมรายงานพิเศษนี้จากคุณอารัตน์ขุนเจริญค่ะ
มีมีนักท่องเที่ยว
บ้าถ้าว่ามันเทเยอะๆเราทำแบบนี้มันกระพบเยอะเลยลูกถ้าว่าเราว่าขายเรามีตะแกรงอะลูกตะแกรงอะ ตะแกรงการตักมันถึงจะเจอ ว่าเราคุยแบบนี้ จะเจอเยอะเลย เทศดีเทศตัวห้าตัวจะห้อยเยอะ ป้ามาชั่วโมงนึงได้ตั้งสามกิโลหนึ่ง
มันก็มีรถเลยแหละค่ะ แต่นี่ว่าทีก็จัดกิจกรรมก็เลยหากันเที่ยวเที่ยวนี้ ใบพัดค่ะใบพัดมันห้อยลายอะไรพวกนั้นเลยค่ะก็แช่น้ำปลาก็ได้แช่เกลือก็ได้ กินเหมือนกันแหละ
กิจกรรมหอยเสียบเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยการที่เราต่อสู้เรื่องกำแพงกันคืน ระหว่างนั้นนะเราหากิจกรรมเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมารวมสนุกกัน การทีนี้มันพอมันได้ผลมันได้เสียงตอบรับที่ดี บวกกับว่าชายหาดม่วงงามเนี่ยถือว่าเป็นชายหาดที่สมบูรณ์นอกจากจะเป็นอาชีพประมงอาชีพหลักกุ้งเคย หรือว่าอะไรกันแล้วแต่นะเยอะแยะด้วยความสมบูรณ์ของชายหาดเนี่ยมันทำให้ ระบบหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นมากๆเลยแล้วก็เลยจัดกิจกรรมครั้งที่สองขึ้นมา เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นความสำคัญของชายหาดและก็ได้รู้ว่าชายหาดเนี่ย มีความสำคัญต่อชีวิต ชาวประมงและก็ชีวิตคนทุกคนนะครับเพราะว่าเวลาอยากพักผ่อนยามคือมา ได้เที่ยวชายหาดที่ว่ามันสมบูรณ์นะนะ
อาจารย์คะถ้าถ้ามีกำแพงกันคลื่นทำไม่ได้นะคะ
ใช่เพราะว่ากำแพงคลื่นอ่ะมันจะวางทับลงไปเนาะ แล้วชายหาดด้านหน้ามันจะค่อยๆค่อยๆหายไปใช่ไหมคะแล้วจะเห็นว่าจากจากจากภาพเมื่อสักครู่เนี้ค่ะคนที่หาหอยเสียบอะค่ะต้องลงไปนั่งเปียกน้ำนะ เปียกเยอะไปกว่านั้นก็ไม่ได้เพราะไม่มี ตัวแห้งก็ไม่ได้เพราะไม่มีเพราะว่าหอยเสียบน่ะเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็น swash zone ก็คือโซนที่คลื่นเคลื่อนที่ขึ้นลงเลยมานั่นนะคะ
อืม
แล้วก็อยู่แถวๆบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีกำแพงอะค่ะในในในหลายๆฤดูกาลแล้วก็ในหลายๆช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่มีมีชายหาดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นกิจกรรมแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนอย่างหลายๆที่ที่มันมีกำแพงทับลงไปบนบริเวณที่เขาหาหอยเสียบแล้วประเพณีวัฒนธรรมไม่ใช่แค่หอยเสียบอะค่ะหลายๆอย่าง มันจะสูญหายไปเลยมันจะเกิดขึ้นอีกไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะพี่แก้วค่ะพี่แก้วไปหาหอยเสียบกับเขาด้วยไหมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาความสมบูรณ์ของพื้นที่ยังเป็นยังไงอยู่คะพี่แก้วเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
หาค่ะ ก็อยู่ในกิจกรรมที่เขาจัดอยู่อะค่ะ ก็ ความสมบูรณ์ก็ตอนนี้ก็คือ อืมดีดีอยู่ค่ะ ชายหาดกว้างแล้วก็สภาพสภาพชายหาดตอนนี้เอ่อชาวบ้านมาใช้ประโยชน์มาหาปลาหาหอย หวานแหคือคือเขาสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ
อืมอืมค่ะ ห้าปีของการต่อสู้ประมาณสี่ปีกว่าในเชิงคดีจนถึงวันนี้อยากให้พี่แก้วฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงค่ะในมุมของคนในพื้นที่กับกรณีม่วงงามฝากถึง คนอื่นๆที่อยู่ในหาดอื่นที่อาจจะมีกำแพงกั้นขึ้นไปแล้วหรือประชาชนคนทั่วไปที่เขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชายหาดเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะรักหาดไปด้วยกันพี่แก้วฝากอะไรดีคะ
ค่ะคือขอฝากว่าให้ถ้าว่า หาดเราไม่ได้กัดเซาะก็ก็อย่าคิดทำอะค่ะ <laughs> คือให้ให้ให้มัน ชาวบ้านที่ว่ารักธรรมชาติให้ช่วยกันรักษาชายหาดไว้ เอ่อ ยังไงอะแล้วก็ ให้ให้ต่อสู้ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ในเมื่อว่า อ่ามันไม่ใช่ไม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 ่ได้เป็นความจริงที่เกิดว่าเขาจะสร้างอะไรมา บนชายหาดเอาอะไรมาวางไว้บนชายหาด ให้เราเอาความจริงไปต่อสู้ คือ ขอให้ชาวบ้านไม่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 จำเป็นต้องเป็นคนม่วงงามคนที่ไหนก็ได้ ช่วยกันรักษาชายหาดรักษาธรรมชาติของเราไว้อะค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคนม่วงงามที่ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ทำให้เรามีหาดสวยๆนะคะอาจารย์เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องไปเที่ยวตรงนั้นแล้วก็เป็นทรัพยากรของประเทศ